เจอกันอีกครั้งนะครับ กับพวกเราหรอยตามใจ วันนี้เรามีเมนูปิ้งย่างมาแนะนำครับ ไก่กอและ มาถึงขั้นตอนแรกนะครับ เราจะหมักไก่ไว้ย่าง เครื่องมีอย่างนี้ กะทิ ขมิ้นผง กระเทียมสับ พริกไทยป่น และเกลือนะฮะ ใส่กระเทียมลงไปฮะ วันนี้เราใช้เศษน่องไก่นะฮะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป พริกไทย ผงขมิ้นนะฮะ เกลือเล็กน้อย หัวกะทิ ขยำนะฮะ ใช้เวลานิดนึงให้ไก่เข้าเนื้อนะฮะ พักไว้ในตู้เย็นครึ่งชั่วโมงครับ มาถึงขั้นตอนการทำซอสไก่กอและกันครับ ขั้นตอนแรกฮะ เม็ดผักชี ใส่ลงไปนะฮะ เม็ดยี่หร่าและอบเชย เกลือเล็กน้อย หอมแดงและกระเทียม พริกชี้ฟ้านะครับ แดง ทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ ขมิ้นผงเล็กน้อย และกะปิฮะ เล็กน้อยฮะ อ่ะตำได้ ได้มาแล้วนะฮะ เครื่องแกงสำหรับทำซอสนะฮะ เริ่มกันเลยครับ ใส่กะทิ หานิดนึง ใส่หัวไปนิดนึงฮะ เครื่องแกงของเราใส่ลงไป หอมเชียว แห้งก็หยอดหัวหางกะทิลงไปทีละนิดทีละนิดนะฮะ หัวกะทิ ใส่ลงไป ปรับไฟอ่อนๆนะครับ เคี่ยวจนแตกมันเลยนะครับนี่ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ เครื่องแกงเราได้ที่แล้วนะฮะ ปิดไฟ
मेरे नाल कर ले माही प्यार मेरे नाल,
เราไปเตรียมไก่ย่างกันนะครับ
प्यार मेरे नाल।
ระหว่างรอไฟนะครับ เรามาเสียบไก่กัน ไม้ที่เราใช้เสียบ เราไปแช่น้ำนะครับ ไม่ให้มันไหม้เวลาย่างแล้วก็ล้างฝุ่นไปในตัวด้วย ไก่มันก็ไม่ติดไม้ด้วยนะครับแช่ไว้จนไม้มันอิ่มน้ำนะฮะ
कर ले माही प्यार मेरे नाल, कर ले माही प्यार मेरे नाल,
ไก่พร้อมย่างนะฮะ
कर ले माही प्यार मेरे नाल, कर ले माही प्यार
ไปกันเลย เพื่ออยากข้าวแค่แล้ว
मेरे नाल, कर ले माही प्यार मेरे नाल, कर ले माही प्यार मेरे नाल, कर ले माही प्यार मेरे नाल।
พอไก่เริ่มสุกนะฮะ ซอสที่เราทำไว้ฮะ ทาลงไป ลุย กินก็ได้ทำขายก็ดีครับเจอกันคลิปหน้ากับพวกเราหรอยตามใจ
Okay. Yeah.